สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีแม่กับลูกคู่หนึ่งเนี่ย ลูกเขาก็อายุประมาณ7 ขวบ คุณแม่เขาก็สอนสุขศึกษา ความอนามัยดูแลตัวเอง ก็สอนลูกไปเวลากินข้าวเนี่ยก่อนจะกินข้าวก็ให้ล้างมือก่อน ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรมา ถึงเวลาจะกินน้ำกินข้าวก็ต้องล้างมือก่อน ลูกก็รับปากว่าค่ะค่ะค่ะ อยู่ๆกำลังสอนลูกอยู่ก็มีรถซาลาเปาบีบแตรแป้นแป้นมา ส่วนลูกเห็นรถซาลาเปามาก็เลยอยากกิน ส่วนแม่เขาก็เลยเรียกรถซาลาเปาแต่รถซาลาเปามันไม่จอด มันขับเลยไปในซอกพุ่มไม้ แล้วมันก็เข้าไปเยี่ยวตรงนั้น พอมันเยี่ยวเสร็จ มันก็หันรถกลับมาหาแม่กับลูก แล้วยายแม่เนี่ยเห็นทุกอย่าง เห็นว่าไอ้พ่อค้าซาลาเปาเนี่ยมันไปยืนเยี่ยวอยู่ข้างพุ่มไม้ พอรถซาลาเปากลับมาพ่อค้าซาลาเปาเปิดฝา หม้ออบซาลาเปาเท่านั้นเองแม่ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวฉันหยิบเองก็ได้ค่ะแม่ก็เลยเอาที่คีบซาลาเปา เอามาหยิบซาลาเปาให้ลูกสองลูกแล้วก็พูดว่า ก่อนจะทำอะไร จะหยิบจะจับอะไรต้องล้างมือก่อนนะลูกจำไว้นะลูกจำไว้เหมือนพูดให้พ่อค้าได้ยิน ส่วนพ่อค้ามันก็สวนกลับมาว่าใช่ครับคุณนาย เราต้องดูแลสุขภาพร่างกายและสะอาดสะอ้าน เนี่ยขนาดผมยืนเยี่ยวตะกี้ผมยังใช้ที่คีบจับเยี่ยวเลยครับอ๋อยังไงลุงทองก้อน ขอฝากไว้สักนิดนะครับสำหรับ FC ของลุงทองก้อน นิทานพันเรื่อง ตอนนี้การแสดงตลกของลุงก็ไม่ค่อยมีทางทีวี และทางคอนเสิร์ตต่างๆ เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เราก็ไม่ได้ยอมแพ้ เราก็ต้องทำมาหากินเพื่อเลี้ยงครอบครัว ยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่ อุดหนุนลุงบ้าง ลุงผลิตเองทำสดๆ ถ้าคุณสั่ง มีโลโก้การันตี มีเบอร์ น้ำดื่มสมุนไพรไอ้ขุนช้าง มีทุกน้ำ สั่งสดส่ง นี่อุดหนุนลุงนะห้องแชท